สวัสดีค่ะ เช้าวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
เอาบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง หนูเรียกวันนี้วันอะไรนะคะ วันที่ สิบหก เป็นวันแห่งความหวัง
ความรอคอย
ความรอคอย ส่วนวันที่สิบเจ็ดน่ะเป็นวันที่ฝันสลาย
วันที่เจ็ด
ขอโทษ เป็นวันที่ฝันสลาย หลายๆคนคงจะฝันสลายนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว เอ่อ สิ้นเดือนเอาใหม่
แก้ตัว
แก้ แก้ตัว แล้วก็เลยบอกว่า วันเนี้ยเลยบอก เออ ทุกคนนะคะ มีความหวัง ท่านปลัดบอก ปลัดอะไรนะ ปลัด
ปฏิบาล
อุทัยปลัดอุทัยธานี
อ่า
บ้านบ้านไร่หรือบ้านอะไรเนี่ยแหละ ท่านบอกว่า คนเราทุกคนต้องมีความหวังทุกวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สิบหก <laughs> แล้วก็เลยบอกเอออ่ะนะคะสำหรับผู้ที่ ผิดหวังก็ ตั้งหน้าตั้งตาทำบุญ ทำบุญทำงานกันต่อไปนะคะ วันนี้ก็ไปส่งน้องอิ่มแต่เช้ามืดเหมือนเดิมออกหน่วย ป้าตาก็ตื่นวันนี้ตื่น ตีสี่ <laughs> แล้วก็ลุกเตรียมอาหารเฉพาะเตรียมอาหารของของของน้องอิ่มนี่ก็จะเป็นกล้วยปงกล้วยปั่นหุงข้าวข้าวนี่ก็ต้องใส่บาตรพระตลอดเลยนะคะ แล้วก็มันก็เป็นการที่เราที่เราเนี่ยเออบุญจ๋า มันจะเป็นการที่เราคือหนึ่งสิ่งแรกที่เราทำเนี่ยคือตื่นมาเข้าตื่นมาลุกจากที่นอนวันนี้ไม่ได้นั่งสมาธิอาทิตย์นี้ไม่ได้นั่งสมาธิ เพราะว่าตื่น ตื่น ตื่นหลังนาฬิกานาฬิกาปลุกแล้วไม่ตื่นไม่อยากตื่น ก็ได้แค่เข้าห้องพระแล้วก็รีบมาตั้งหม้อคงหม้อข้าวแล้วก็ทำอาหารเช้า เพื่อที่อาหารเช้าเพื่อที่ให้น้องอิ่มเอาไปทานที่ ที่ออกหน่วย เพราะลูกต้องทานของที่มีประโยชน์ด้วยลูกทานอาหารไม่เป็นเวลา แล้วก็ปีใหม่นี้เธอก็บอกแม่ว่าอยากไป กราบพระ พระธาตุประจำปีเกิดของเธอ ก็ปีฉลูแม่ก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวแม่จะพาไป ที่พระธาตุลำปางหลวง ก็โชคดีคุณพ่อก็เกิดปีฉลูด้วยก็จะพากันไปกราบ แล้วก็ เป็นบุญเป็นกุศลนั่นนะคะที่ไหนที่ คือมนุษย์เราเกิดมาเนี่ย ก็หวังอย่างเดียวแหละค่ะขอให้มีบุญติดตัวสำหรับเราอ่ะเราก็หวังอย่างเดียวเราขอให้มีบุญติดตัวไป
ตาขออนุญาตครับ
เราจะรู้เลยนะคะว่า
อืมเดี๋ยวพอแล้วเดี๋ยว
เขาบอกว่า อดีตเนี่ยมันผ่านมาเราเราไม่สามารถที่จะไปแก้แก้อะไรได้แล้วมันผ่านไปมันผ่านไปแล้ว อย่ามัวไปนั่งครุ่นคิดอย่ามัวไปเสียเวลากับสิ่งที่มันผ่านไป อย่ามัวไปโทษคนนั้นคนนี้นะคะมีเวลาว่างก็ให้พิจารณาตัวเราเองด้วยว่าตัวเราเนี่ย <coughs> บางคนน่ะมองอยู่ด้านเดียวมองตัวเองเป็นหลักไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งที่ตัวเองทำกับใครเขาไว้บ้าง คืออย่างที่ท่านแม่ชีพูดไว้ว่า กรรมอ่ะมันตรงกันนะคะ คุณทำสิ่งใดไว้คุณจะได้สิ่งนั้นมันเห็นกันในชาตินี้แหละ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็เลยบอกว่าเนี่ยเราอ่ะ อย่าเสียเวลากับสิ่งที่มันผ่านไปเลยเราทำปัจจุบันปัจจุบันคุณทำดีหรือยังปัจจุบันคุณทำดียังถ้าคุณยังทำในสิ่งที่เหมือนเดิมแล้วคุณบอกว่าคุณเป็นคน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นคนเดิมๆทำในสิ่ง คือ เขาเรียกว่าไม่มีการปรับปรุงตัวเองไม่พัฒนาไม่พัฒนาตัวเองไม่พัฒนาจิตใจตัวเองคืออันทุกอย่างก็บอกว่ายังเหมือนเดิมยังทำอย่างเดิมนั่นแหละคุณถือว่าคุณไม่ได้พัฒนา อะไรเลยอ๋อท่านชื่อปลัดชวลิต
เออ
ไม่เป็นไรนี่เพราะว่า YouTube ของเขาเขาเขาเขียนอยู่แล้วเขาต้องการให้คนเราติดตามอยู่แล้ว แล้วก็ เออเนี่ยเราก็ถือว่าเราต้องปรับปรุงตัวเราเองนะคะปีนี้ก็จะหมดไปอีกแล้วหนึ่งปี เท่ากับว่าปีหกสี่เนี่ยเป็นปีที่เราเนี่ย พิจารณาให้ดีนะคะพิจารณาให้ดีตัวป้าตาเองเนี่ยสิ่งที่ผ่านมาในปีนี้มันมีทั้ง คือ เราเรียนรู้ได้หมดเลยเป็นทั้งครู ดีก็ครูไม่ดีก็ครูถูกใจก็ครูไม่ถูกใจก็ครูเขาเป็นครูสอนเรานะคะให้เรา ให้เราได้พัฒนาตัวเองสิ่งไหนที่ไม่ดีเราก็เอามาพัฒนาตัวเองสิ่งไหนที่ดีเราก็ดำรงรักษาไว้สิ่งที่ดี เมื่อมีโอกาสทำดีรีบทำซะก่อนที่ของบุญมีแล้วค่ะ ของเราสองคน เมื่อมีโอกาสทำความดีทำซะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสายจะไม่มีโอกาสแก้ตัว คือ ไม่ว่าจะเป็นในนะตายก็ไม่ได้แก้ตัวอยู่ถ้าพิการทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ได้แก้ตัวเพราะฉะนั้นในขณะที่มีมือมีมือมีอาการครบสามสิบสองเนี่ย จงจง จงทำเถอะความดี คุณอย่าคิดว่าเกลียดมากเลยคนนี้ชอบพูดว่า บุญไม่ทำกรรมไม่ก่อ ถ้าพูดตามหลักอะมึงรู้ได้ไงว่ามึงไม่ก่อกรรม วาจาเนี่ยไอ้มะเนี่ยนี่ถ้าเกิดพูดอย่างนี้ก็แปลว่าป้าตาโกรธแต่ถามว่ามันมันไม่ใช่โกรธแต่จิตแต่แต่แต่จิตใต้สำนึกมันมันพูดออกไปว่าเนี่ยรู้ได้ยังไงคือก็พูดลักษณะบุญไม่ทำกรรมไม่ก่อคือพูดลักษณะแบบขอไปทีพิจารณาให้ดีนะคะ หนึ่งคุณมีอคติทางใจไหมสองกายคุณทำอะไรบ้างนะวาจาคุณเป็นยังไงบ้างเนี่ยสิ่งพวกนี้เราเรียนรู้กันได้ แล้วก็ตั้งใจไว้แล้วใช่ไหมมีผิดพลาดอะไรบ้างไหมเพราะว่าต่อไปนี้จะให้คุณแดงคุณลุงแดงอ่ะ ติ๊กติ๊กเลยว่าป้าตาเนี่ย เอ่อโกรธคุณลุงไหมถ้าโกรธคุณลุงเนี่ยคุณลุงแดงก็จะติ๊กเลยว่าใช่ไหมคุณแดงเพราะเราบอกกันแล้วใช่ไหมว่าเราจะไม่ผูกใจเจ็บจะไม่ผูกใจโกรธโกรธโมโทสะโมหะโลภะกับใครเด็ดขาดเลย เพราะว่าหมอบอกว่าความเครียดเนี่ยมันก็ทำให้เซลล์ในร่างกายเราอะ กระตุ้นในในเซลล์ที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยาก เมื่อเราไม่เป็นเราก็ไม่อยากเป็นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องต้องต้องทำจิตใจเราให้เบิกบาน ให้เบิกบานให้มีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นมีความสุขกับสิ่งที่เราเห็น เห็นสิ่งใดทำสิ่งใดไว้มันเป็นบุญเป็นกรรมเป็นกุศลทั้งนั้นเพราะฉะนั้นนะคะต้องเลือกเลือกทำหน่อยเขาบอกว่าอดีตมันผ่านไปแล้ว ปัจจุบันทำให้ดีแล้วอนาคตดีแน่ไม่ต้องกลัวนะคะและนี่ค่ะ มาขายสินค้าอีกแล้วอย่าลืมนะคะผ้าขาวสีหมองคล้ำสีเหลือง เปื้อนเลือดเปื้อนชาเปื้อนกาแฟแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะรับรองคราบต่างๆหายหมดเลยและที่สำคัญนะคะมันยับยั้งเชื้อโรคได้ระดับหนึ่งเลยแหละ ผ่านโควิดมากี่รอบกี่รอบตั้งแต่รอบแรกจนถึงณวินาทีนี้จากมันจะกลายพันธุ์จากโควิดเป็นชื่ออื่นไปแล้วเนี่ย ป้าตาก็แช่ผ้าทุกครั้งที่ที่ที่ซักนะ
วันนั้นเราไม่ได้ถ่ายไว้นะที่ว่าเลือด กระเด็นติดเสื้อลูกสาวมานิดนะหยดใส่
อ๋อเลือดเลือดจากเลือดเลือดเลือดกระเด็นโดนเสื้อเธอแล้วเราก็แช่
ไม่ได้ถ่ายไว้
แล้วก็ผงซักฟอกเอ่อผงซักฟอกเพียวนะคะเพียวเพื่อคุณเพื่อคนที่คุณรักแล้วก็ว้าวฟองน้ำมหัศจรรย์อันนี้สำหรับขัดคราบเหลืองๆในห้องน้ำได้ดีมากเลยสเปรย์พ่นปากกระชายขาวเพียว
อ๋อ
เอ่อกรีนคลีน อันนี้คลีนคลีน กระชายขาวนะคะพ่นปากทุกครั้งป้าตาตื่นนอนมาเนี่ยพ่นปากทันทีเลยนะคะแล้วก็ออกไปข้างนอกข้างนอก
โอ้ เคลียร์
เคลียร์
อืม
จะทำ คือภาษาอังกฤษจะไม่ค่อยสันทัดเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงภาษาไทยก็ไม่แข็งแรง ก็เนี่ยแหละค่ะสินค้าทุกกล่องร่วมบุญกับเราทุกวันนะคะ เส้นทางบุญของฉันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอย่าลืมทานอาหารเช้ากันนะคะ
ปุราปริปุเรนติสาคนัง เอวเมวะอิโตรินังเปตานัง อุปกาปริตัง ตุมหัง ทิปเวเสตุ สัพเพปุรุสัง กัปปาจันโท ปนรโสยถา